ภิกขุทั้งหลายฐานะห้าประการนี้อันสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆห้าประการเป็นอย่างไร คือสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษคฤหัสถ์ หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ภิกขุทั้งหลายความมัวเมาในความเป็นหนุ่มสาวมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริต เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความมัวเมา ในความเป็นหนุ่มสาวนั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล สตรีบุรุษ คฤหัสถ์ หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ภิกขุทั้งหลายความมัวเมาในความไม่มีโรคมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริต เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความมัวเมาในความไม่มีโรคนั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ภิกขุทั้งหลายความมัวเมาในชีวิตมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความมัวเมาในชีวิตนั้นได้ โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เพราะอาศัยอำนาจแห่งประโยชน์อะไร สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ภิกขุทั้งหลายความพอใจความรักใคร่ในของรักมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความพอใจความรักใคร่ นั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่า ทำให้บรรเทา ทำให้เบาบางลงได้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจแห่งประโยชน์นี้แล สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ภิกขุทั้งหลายกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต มีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละทุจริตเหล่านั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล สตรีบุรุษ คฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีกรรมเป็นของตน มีเป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่เราผู้เดียวเท่านั้น ที่มีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไป การจุติ การอุบัติ ล้วนมีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆมรรคย่อมเกิดขึ้น อริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทำให้มาก ซึ่งมรรคนั้น เมื่อเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ ย่อมละสังโยชน์ได้ อนุสัยย่อมสิ้นไป อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่เราแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไป การจุติการอุบัติ ล้วนมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆ มรรคย่อมเกิดขึ้น อริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรม ทำให้มากซึ่งมรรคนั้น เมื่อเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ ย่อมละสังโยชน์ได้ อนุสัยย่อมสิ้นไป ดังนั้นพระองค์ก็ เตือนให้พวกเรา พิจารณาเรื่องความแก่ความเจ็บความตาย การพลัดพรากจากของรัก การที่เป็น ทายาทแห่งกรรม การมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ การมีความตายเป็นธรรมดา สัตว์ทั้งหลายย่อมมีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามธรรมดา พวกปุถุชนย่อมเกลียด ถ้าเราพึงเกลียดธรรมนั้นในสัตว์ ผู้มีอย่างนั้นเป็นธรรมดา ข้อนั้น ไม่สมควรแก่เราผู้เป็นอยู่อย่างนี้ เรานั้นเป็นอยู่อย่างนี้ ทราบธรรมะที่หาอุปธิมิได้ เห็นการออกบวชโดยเป็นธรรมเกษมครอบงำความมัวเมาทั้งปวง ในความไม่มีโรค ในความเป็นหนุ่มสาวและในชีวิต ความอุตสาหะได้มีแล้วแก่เราผู้เห็นเฉพาะซึ่งนิพพาน บัดนี้เราไม่ควรเพื่อเสพกามทั้งหลายจักเป็นผู้ประพฤติไม่ถอยหลัง ตั้งหน้าประพฤติพรหมจรรย์